นี่นะครับท่านผู้ชมครับเราก็จะ ใช้แป้งนะครับ ถูนะครับ สาธุนะครับ ในการขอเลขเนาะ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่วัดปราสาทนะครับในเวลานี้ก็เวลากลางคืนเนาะก็พาทุกคนมาขอเลขกันดูนะครับว่าวันนี้จะได้เลขอะไรให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้นะวัดปราสาทก็เขาติดไฟไว้หมดแล้วนะไม่ต้อง ก็เป็นสถานที่ที่ไม่น่ากลัวอย่างที่ ถูกปิดไฟไว้ทั้งหมดนะแต่ตอนนี้ถูกเปิดไฟแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวนะครับก็สามารถมาขอเลขกันได้ ตรงนี้เราผมอยู่กับขอนตะเคียนของเจ้าแม่ตะเคียนนะครับเดี๋ยวได้เลขอะไร ต้องลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ สีขาว ว่าปะ นี่นะวันนี้พามาอยู่ที่ วัดปราสาทนะครับก็ตรงนี้เป็นเจ้าแม่ ตะเคียนทองนะครับ นี่นะ เดี๋ยววันนี้พามาส่องเลขกันถึงที่นี่เลยนะครับมาดูกันว่าจะได้โชคได้เลขอะไรนะครับลองดูกันนี่ นะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมทุกท่านหาเลขนะครับตอนนี้เป็นเวลากลางคืนนะ วันนี้พามาที่วัดปราสาทนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปขอเลขกันด้านในนะครับเราก็จะขอเลขกับเจ้าแม่ด้วยนะครับก็ สาธุขอโชคขอลาภด้วยนะครับ
ทีแรกจะกลับบ้านไวๆ
<laughs> วันนี้คนเยอะ ครับ
บ้านที่แต่งตัวแบบนี้จะกลับบ้านไวนั้นตายแล้วกลับบ้านช้าอยู่
นะครับ
ทางนี้นะคะคุณขา
ครับ
คนที่เขา ไปดู
เราก็ ขอเลขให้กับผู้ชมทุกท่านด้านในดีกว่านะครับวันนี้ก็พามาเวลากลางคืนเนาะเดี๋ยวไป ส่องเลขกันด้านในนะครับ ท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมไปขอเลขกันนะ นี่เจอผู้ดูแลเนาะลุงบอกว่าแต่ก่อนนี้ต้นสมบูรณ์มากนะพอดีปี54น้ำท่วมฝั่งนนทบุรีนะน้ำท่วมฝั่งนี้นะ ทำให้ต้นไม้ต้นนี้ต้นตะเคียนเฮ้ยพี่เล็ก มาดูตรงนี้พี่เล็กลองมองไปที่ต้นน่ะเหมือนนิ้วมือคนเลย <laughs> ดูดิ เนาะ เหมือนมือคนยืนแบบนี้เนี่ย จริงๆนะ เห็นไหม ท่านผู้ชมผมพาเดินดู เลขนะครับว่าจะได้เลขอะไรกันวันนี้ก็มี คนมาเสี่ยงโชคกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ มาพร้อมกับเราเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปพาท่านผู้ชมส่องเลขตรงนี้นะครับเราจะได้เลขอะไรกันดูนะครับ ตอนนี้เป็นตะเคียน อยู่ที่วัดปราสาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเองก็ยังมาหาเลขไม่ได้เลย เดี๋ยวเราหาโชคไปพร้อมๆกันนะ นี่นะครับก็มี เดี๋ยวเราจะส่องเลขแล้วก็ค่อยๆหาไปพร้อมๆกันนะครับ เราไม่ได้เอาแป้งมาหรือเปล่า เอาแป้งมาปะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมพาผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง วัดปราสาทนะครับ อยู่กับเราในรายการ คนส่องเลขนะครับเป็น YouTube Channel นะครับวันนี้ผมพาผู้ชมทุกท่านมาขอเลขกันที่นี่นะครับที่เรา มาดูกันว่าเราจะได้เลขอะไรไปฝากผู้ชมทุกท่านนะครับก็มี ประชาชนที่เข้ามาหาเลขพร้อมๆกับเราเนี่ย ก็หลายหลายคนนะครับที่มาเจอกันที่นี่เนาะก็พยายามส่องเลขให้กับผู้ชมทุกท่านอยู่นะครับ ว่าจะได้เลขอะไรไปฝากนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำขอเลขตรงนี้แหละไปฝากท่านผู้ชมให้ไปเสี่ยงโชคกันเดี๋ยวมาดูกันนะ ได้เลขอะไรนะครับ โดยเรามากัน3คนนะครับ ก็มีพี่เล็ก ผมแล้วก็ชัยทัศน์อองนะครับ ก็กำลังจะขอเลขให้กับผู้ชมทุกท่าน ว่า งวดนี้นะจะได้เลขอะไรไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตอนนี้เราก็ขอเลขกับ เจ้าแม่มาแล้วนะสักระยะนึงแล้วเรากำลังเดินหาเลขอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ได้เลขอะไรนะ ท่านผู้ชมอย่าลืมเอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับ แล้วก็ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย แล้วก็อย่าลืมเอาไปตัดกับสำนักอื่นๆด้วย เพื่อให้คลิป เพื่อให้เลขตัวเลขเนี่ยมัน ตรงกับสำนักอื่นๆนะครับ ลองเอาไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับเราก็จะ ใช้แป้งนะครับ ถูนะครับ สาธุนะครับ ในการขอเลขเนาะ มาดูกันจะได้เลขไหมนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า เลข จะได้หรือเปล่านะ ตอนนี้พี่เล็กนั่งตบยุงแล้วตอนนี้ <laughs> ยุงเยอะนะครับ ช่วงนี้ยุงเยอะมากนะ ตรงนี้นะเราก็ จะได้เสียงคนคุยกันอยู่เนาะ ก็มีคนมาขอเลขเหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะมีเลขไหมตรงนี้นะ ผมพยายามขอเลขไปฝากกับผู้ชมทุกท่านนะ กับเจ้าแม่นี่แหละ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เลขอะไรนะ ก็มีเดี๋ยวผมอาจจะเดินไปหากับ คนที่มาหาด้วยมาหาขอเลขตรงนี้ด้วยนะ ว่าเขาได้เลขอะไรกันบ้างนะ แต่ตอนนี้เราขอตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยตรงนี้มีเลขไหมพี่เล็กช่วยดูหน่อย เห็นไหม มีบ้างปะ ท่านผู้ชมผมพาจะดูตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับก็ยังไม่เห็นเลขนะ เลขส่องมาตรงนี้ส่องมาตรงนี้นี่ส่องมาตรงนี้ ข้างบนน่ะ ยังไม่ได้เห็นเลขเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่ไง พอส่องไปข้างบนเห็นนี่ ไม่เห็นเมื่อกี้เห็น มันตรงนี้มีเลข8อยู่นะ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ คือเจ้าแม่อาจจะไม่อยากให้หรือเปล่าแต่ว่าเราคิดว่าที่หายากเพราะอะไรเพราะว่าต้นตะเคียนน่ะยังเป็นแบบ เป็นผิวของต้นไม้เองอยู่นะครับยังไม่ได้แบบ หรือว่าจริงๆเนื้อจริงๆเป็นแบบนี้ต้นตะเคียน เนาะ ท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม คุณสมหมายบอกว่าให้วนอย่างนี้เนาะผมก็วนตามไปนะ ครับท่านผู้ชมนะ ได้เลขอะไรกันบ้างไหม มีใครเห็นเลขไหม จ้องกันดีๆนะจ้องกัน ผมยังไม่ได้เลขนะ ช่วยกันจ้องหน่อยผมก็ยังไม่รู้ได้เลขอะไร จะวนอย่างนี้นะครับวนไปวนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้เลขออกมาเนาะ ท่านผู้ชมลองดูดิ มีไหม มีปะเห็นไหมตรงนี้ จุดนี้นะไหนขอแป้งหน่อยดิ มาเยอะๆสิ นี่ไม่ใช่การละครนะ <laughs> มันเร็วๆหน่อยมาเยอะๆโอเค อันนี้นะครับเราจะหาจุดตรงนี้นะท่านผู้ชมนะดูกัน นั่นมีเลขอะไรโผล่ขึ้นมา ตามนิ้วนะท่านผู้ชมครับ เรามาดูกันว่าเจ้าแม่ ตะเคียนทองที่นี่จะให้เลขอะไร ลองไฟหลบๆหน่อยสิสว่างมาก ขึ้นข้างบนดิ ขึ้นอีกขึ้นอีก สว่างเกิน พอไฟมันสว่างเกินไปอะ แต่เมื่อกี้ตอนทาตอนแรกอะเห็นเลยนะ ทาตอนแรกอะ ลอง ยังไม่ได้เลยท่านผู้ชมนะ เลขยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราต้องหาไปเรื่อยๆก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับสักพักนะครับ เพราะตอนนี้ใจเรายังไม่นิ่งเลยนะท่านผู้ชม ถ้ามันมีนะครับเลขมันจะเห็นพร้อมกันเลยนะ โอ้เนี่ยจะได้ไหมเนี่ยใช้ได้ไหม ตรงนี้ได้ไหม นี่ได้ไหมท่านผู้ชมนะ พี่เล็กขอแป้งลงอีกหน่อยได้ปะ ขอแป้งหน่อยดิ พี่เล็กเอาแป้งมาหน่อย ท่านผู้ชมตอนนี้ผมรูป ต้นตะเคียนอันนี้เป็นต้นเล็กนะครับน่าจะเป็นต้นน้องนะ ให้ผู้ชมทุกท่านดูไปพร้อมๆกันนะ ได้เลขอะไรนะครับผมก็ยัง หาจุดอยู่ในนี้ครับในกลุ่มที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้นะ ก็จะมีเลขอะไรที่โผล่ขึ้นมาสะดุดตากับท่านผู้ชมก็ลองสังเกตไปพร้อมๆกันนะ มีเลขอะไรไหม มีใครเห็นไหม พี่เล็กเอาไฟนั้นให้ผม ไฟขาว มีใครเห็นเลขไหมเนาะ วางยากนะครับ นี่นะใครเห็นไหม นี่ท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับเห็นมีเลขไหม เห็นหรือยังครับ มีใครเห็นเลขกันไหมตอนนี้ผมอยู่ที่วัดปราสาทเนาะมา อยู่ที่วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีนะครับเป็นต้นตะเคียน อายุ 1,000 ปีเป็นเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับสองพี่น้องเนาะอยู่ที่นี่นะครับเราก็มาขอเลขกันดูนะครับว่าวันนี้จะได้เลขอะไรนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณที่กี่ทุ่มแล้วเนี่ย3 ทุ่มแล้วนะฮะก็พาผู้ชมทุกท่านมาขอเลขเนาะมาดูเลขกันนะฮะ
นะ
เห็นไหม
ใช่ไหมแรกๆเขา
เห็นไหมครับ
นั่นแหละ มันจะ ตรงนี้ โอ้โหกล้องมันจับ
ท่านผู้ชมเห็นเลขบ้างไหม
ที่ทางนี่ลงแหละ
นี่นะครับเลขนะ เห็นไหมท่านผู้ชม
เป็นแถวนี้สี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นแต่เล่นเบอร์
พยายามหมุนอยู่นะครับให้ท่านผู้ชมได้เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันอยู่นะ
อยู่ข้างในยังจริง
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมจะดู เลขนี้ผมก็พยายามส่องกันอยู่นะว่าจะได้เลขอะไรนะครับท่านผู้ชมนะ มันถ้ามันเจอนะครับมันจะเจอเป็นกลุ่มๆนะเลขเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันนะครับ มันไม่โฟกัสว่ะ
แต่มันไม่
อย่าบังดิอย่าบัง อันนี้เหมือนเลข5อยู่ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้เหมือนเลข9ใช่ไหม
ไหนเลขเก้า
นี่ไง วนลงมาตรงนี้เหมือนเลข9เนี่ยเลข 5ใช่ไหม
แต่มันเห็น
มีตัวอะไรอีก เมื่อกี้เห็นเลข5เอาหายไปแล้ว เฮ้ยเหมือนเลข3อะ
อันนี้ก็เป็น63เลยนะ
ไหน
เนี่ยตัวนี้63
คู่กันน่ะเหรอ
เนี่ย นี่ตัวแรก6ข้างตัวที่2 3เป็น6 3อันนี้ก็มีตัว5ใช่ไหม6 3นี่เป็น5ใช่ไหม ตัวก็อยู่กันไหน
ไม่ตรงนี้ อ่ะท่านผู้ชมเห็นเลขไหม เลขเยอะมากเลยนะ นี่5นี่ ที่ตัวนี้เหมือนอะไร เหมือน7เหรอ มันเหมือนตะแคงอะนะมี5แล้วก็มี7ตรงนี้นะครับ5กับ7เนาะที่เป็นเงาดำๆเห็นไหม5กับ7อยู่นะ อันนี้เห็นไหมนะครับนี่5อันนี้ตรงนี้เป็น7ใช่ไหมอ๋อ
นี่อันนี้ก็เลข5อันนี้ก็6 3เห็นไหมในกล้องนะ อันนี้ก็5อันนี้ก็5อันนี้ก็6 3เห็นไหม แต่อันนี้ก็4 5ก็ได้นี่ก็ตัว4ตัว4 5นี่ตัว4เห็นไหมสีขาวๆนี่ตัว
อันนี้นะท่านผู้ชมนะ สิ่งเลขที่ผมเห็นนะนี่นะ มี5ตัวนี้เห็นไหมเลข5ตัวนี้เลข3นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตัวดำๆตรงนี้ด้านหันด้านนี้นะ เป็น9ก็ได้เป็น6ก็ได้นะท่านผู้ชมนะ มี5มี3อาจจะเป็น6หรือ9ก็ได้ตัวนี้นะมี3ตัวนะที่เห็นนะ5 3ตัวนี้อาจจะเป็น6หรือเป็น9ก็ได้นะครับท่านผู้ชม เลขก็ค่อนข้างสวยนะใครเห็นเลขอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมลอง ตีเลขมากันนะผมก็เห็นอยู่ประมาณนี้นะเลขสีดำนะด้านในนะเห็นไหม5 3ไม่3ก็8ด้วยนะ เนี่ย5 3 6นะครับ5 3 6เนาะท่านผู้ชมเห็นเลขอะไรอีกนะครับก็ลองคอมเมนต์มานะครับเลขนี้ก็เป็นเลขอาจจะเป็นเลขเสี่ยงโชคสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะหวังว่าคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปนำโชคเนาะก็มีนี่นะ มี5มี3มี6ตรงนี้มี6กับ9นะท่านผู้ชมนะ ใครที่เห็นนอกเหนือจากที่ผมเห็นนะนี่มันค่อนข้างชัดแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็ใครที่เห็นนอกเหนือจากที่ผมเห็นก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับผมก็ พยายามสื่อเลขให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันตรงนี้เนาะนี่นะ5 3นี่เลข6เนาะ ก็เดี๋ยวพาท่านผู้ชม ชมเลขกันอีกสักพักหนึ่งนะครับเลขเห็นชัดๆนะฮะเห็นชัดๆก็นี่นะครับ5 3แล้วก็6ตัวนี้เนาะ ท่านผู้ชมลองดูนะมีตัวไหนที่ชัดเจนกว่านี้อีกไหมนะครับท่านผู้ชมลองสังเกตไปพร้อมๆกับผมนะ อย่าลืมเอาไปเสี่ยงโชคกันด้วยนะท่านผู้ชมนะเอาไปจากสำนักของอื่นๆด้วยนะตัวใหญ่มากนี่มันเลข3นะครับนี่5 3นี่ครับเลข6เนาะ ท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับก็ลองเอาไป เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับว่าจะได้อะไรไปเสี่ยงโชคกันในงวดนี้นะ ผมก็พามาที่ วัดปราสาทนะครับก็เป็นเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ นะผมได้แล้วนะครับเลขนี้นะ53นะ536นะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ พาท่านผู้ชมหาเลขเมื่อกี้นะครับได้เลขก็มี5 3 6นะครับก็มีอยู่6ก็คือ9ด้วยนะครับก็ใครที่เห็นเลขเมื่อกี้นะใครที่เห็นแตกต่างจากที่ผมหาให้เมื่อกี้ก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับเพราะผมก็เห็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางคลิปวิดีโอก็อาจจะเห็นแตกต่างจากที่ผมเห็นก็ได้นะครับก็ใครที่ ชื่นชอบคลิปวิดีโอของเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับก็อย่าลืม กดไลค์แชร์ไปเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับใครที่ติดตามมาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อให้คลิปต่อไปของผมเนี่ยไปถึงท่านด้วยนะครับและหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป นำโชคสำหรับผู้ชมทุกท่านนะครับ และพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบายครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับว่าเราจะไปที่ไหนต่อนะครับ นะครับเราก็จะขอเลขกับเจ้าแม่ด้วยนะครับก็ สาธุขอโชคขอลาภด้วยนะครับ
ทีแรกจะกลับบ้านอยู่ไว
<laughs> วันนี้คนเยอะ ครับ
นี่แต่งตัวแบบนี้จะกลับบ้านไวไหมไป
ครับ เราก็ ขอเลขให้กับผู้ชมทุกท่านด้านในดีกว่านะครับวันนี้ก็พามาเวลากลางคืนเนาะเดี๋ยวไป ส่องเลขกันด้านในนะครับ ท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมไปขอเลขกันนะ นี่นะครับท่านผู้ชมครับเราก็จะ ใช้แป้งนะครับ ถูนะครับ สาธุนะครับ การขอเลขเนาะ มาดูกันจะได้เลขไหมนะครับผมก็ไม่รู้ว่า เลข จะได้หรือเปล่านะตอนนี้พี่เล็กนั่งตบยุงแล้วตอนนี้ <laughs> ยุงเยอะนะครับช่วงนี้ยุงเยอะมากนะตรงนี้นะเราก็ จะได้เสียงคนคุยกันอยู่เนาะก็มีคนมาขอเลขเหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะมีเลขไหมตรงนี้นะผมพยายามขอเลขไปฝากกับผู้ชมทุกท่านนะกับเจ้าแม่นี่แหละเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เลขอะไรนะก็มีเดี๋ยวผมอาจจะเดินไปหากับ คนที่มาหาด้วยมาหาขอเลขตรงนี้ด้วยนะว่าเขาได้เลขอะไรกันบ้างนะแต่ตอนนี้เราขอตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยตรงนี้มีเลขไหมพี่เล็กช่วยดูหน่อย เห็นไหม มีบ้างปะ เดี๋ยวผู้ชมผมพาจะดูตรงนี้นะครับ จุดนี้นะขอแป้งหน่อย มาเยอะๆสิ นี่ไม่ใช่การละครนะ <laughs> มันเร็วๆหน่อยมาเยอะๆโอเค อันนี้นะครับเราจะหาจุดตรงนี้นะท่านผู้ชมนะดูกัน มันมีเลขอะไรโผล่ขึ้นมา ไม่รู้นะท่านผู้ชมครับ เรามาดูกันว่าเจ้าแม่ ตะเคียนทองที่นี่จะให้เลขอะไร ลองไฟหลบๆหน่อยสิสว่างมาก ขึ้นข้างบนดิ ขึ้นอีกขึ้นอีก สว่างเกิน เพราะไฟมันสว่างเกินไปอ่ะ แต่เมื่อกี้ตอนทาตอนแรกอ่ะเห็นเลยนะ ทาตอนแรกอ่ะ ลอง ยังไม่ได้เลยท่านผู้ชมนะ เลขยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราต้องหาไปเรื่อยๆก่อนนะแป๊บนึงนะครับสักพักนะครับ เพราะตอนนี้ใจเรายังไม่นิ่งเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้ามันมีนะครับเลขอ่ะมันจะเห็นพร้อมกันเลยนะ โอ้เนี่ยจะได้ไหมเนี่ยใช้ได้ไหม ตรงนี้ได้ไหม นี่ได้ไหมท่านผู้ชมยังไง พี่เล็กขอแป้งลงอีกหน่อยได้ปะ ขอแป้งหน่อยดิ พี่เล็กเอาแป้งมาหน่อย ท่านผู้ชมเห็นเลขบ้างไหม
จ่อเลยที่ทางนี้ลงอ่ะ
นี่นะครับเลขนะ เห็นไหมท่านผู้ชม
เป็นใส่ไม่ถูกไม่ใช่ไม่ดี ไม่ใช่ไม่ก็ ยังกับเลขเดิม
นะ พยายามหมุนอยู่นะครับให้ท่านผู้ชมได้เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันอยู่นะ
อยู่ข้างในยังเห็น
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมจะดู เลขนี้ผมก็พยายามส่องกันอยู่นะว่าจะได้เลขอะไรนะครับท่านผู้ชมนะ มันถ้ามันเจอนะครับมันจะเจอเป็นกลุ่มๆนะเลขเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันนะครับ มันไม่โฟกัสว่ะ
แต่มันไม่
มันจะบังดิอย่าบัง อันนี้เหมือนเลข5อยู่ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้เหมือนเลข9ใช่ไหม
ไหนเลขเก้า
นี่ไง วนลงมาตรงนี้เหมือนเลข9เนี่ยเลข 5
แต่มันหายไปไหน
ใช่ไหม มีตัวอะไรอีก เมื่อกี้เห็นเลข5เอาหายไปแล้ว เฮ้ยเหมือนเลข3ว่ะ
อันนี้ก็เป็น63เลยนะ
ไหน
เนี่ยตัวนี้63
คู่กันน่ะเหรอ
เห็นไหม นี่ตัวเลข6ข้างตัวที่2 3เป็น6 3อันนี้ก็มีตัว5ใช่ไหม6 3นี่เป็น5ใช่ไหม ตัวแกตัว
ไม่ตรงนี้ อ่ะท่านผู้ชมเห็นเลขไหม เลขเยอะมากเลยนะ นี่5นี่ อีตัวนี้เหมือนอะไร เหมือน7เหรอ มันเหมือนตะแคงอะนะมี5แล้วก็มี7ตรงนี้นะครับ5กับ7เนาะที่เป็นเงาดำๆเห็นไหม5กับ7อยู่นะ นะเห็นไหมนะครับนี่5อันนี้ตรงนี้เป็น7ใช่ไหมอ๋อ
นี่อันนี้ก็ อันนี้ก็เลข5อันนี้ก็6 3เห็นไหมในกล้องนะ อันนี้ก็5อันนี้ก็5อันนี้ก็6 3เห็นไหม แต่อันนี้ก็4 5ก็ได้เนี่ยนี่ก็ตัว4ตัว4นี่ตัว4นะสีขาวเนี่ย
อันนี้นะท่านผู้ชมนะ สิ่งเลขที่ผมเห็นนะนี่นะ มี5ตัวนี้เห็นไหมเลข5ตัวนี้เลข3นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตัวดำๆตรงนี้ด้านหันด้านนี้นะ เป็น9ก็ได้เป็น6ก็ได้นะท่านผู้ชมนะ มี5มี3อาจจะเป็น6หรือ9ก็ได้ตัวนี้นะมี3ตัวนะที่เห็นนะ5 3ตัวนี้อาจจะเป็น6หรือเป็น9ก็ได้นะครับท่านผู้ชม เลขก็ค่อนข้างสวยนะใครเห็นเลขอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมลอง ตีเลขมากันนะผมก็เห็นอยู่ประมาณนี้นะเลขสีดำนะด้านในนะเห็นไหม5 3ไม่3ก็8ด้วยนะ เนี่ย5 3 6นะครับ5 3 6เนาะท่านผู้ชมเห็นเลขอะไรอีกนะครับก็ลองคอมเมนต์มานะครับเลขนี้ก็เป็นเลขอาจจะเป็นเลขเสี่ยงโชคสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะหวังว่าคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปนำโชคเนาะก็มีนี่นะ มี5มี3มี6ตรงนี้มี6กับ9นะท่านผู้ชมนะ ใครที่เห็นนอกเหนือจากที่ผมเห็นนะนี่มันค่อนข้างชัดแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็ใครที่เห็นนอกเหนือจากที่ผมเห็นก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับผมก็ พยายามสื่อเลขให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันตรงนี้เนาะนี่นะ5 3นี่เลข6เนาะ ก็เดี๋ยวพาท่านผู้ชม ชมเลขกันอีกสักพักหนึ่งนะครับเลขเห็นชัดๆนะฮะเห็นชัดๆก็นี่นะครับ5 3แล้วก็6ตัวนี้เนาะ ท่านผู้ชมลองดูนะมีตัวไหนที่ชัดเจนกว่านี้อีกไหมนะครับท่านผู้ชมลองสังเกตไปพร้อมๆกับผมนะ อย่าลืมมาไปเสี่ยงโชคกันด้วยนะท่านผู้ชมนะเอาไปจากสำนักของอื่นๆด้วยนะตัวใหญ่มากนี่มันเลข3นะนี่5 3นี่ครับเลข6เนาะ ท่านผู้ชมที่ ดูอยู่นะครับก็ลองเอาไป เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับว่าจะได้อะไรไปเสี่ยงโชคกันในงวดนี้นะ ผมก็พามาที่ วัดปราสาทนะครับก็เป็นเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ นะผมได้แล้วนะครับเลขนี้นะ53นะ536นะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็พาท่านผู้ชมหาเลขเมื่อกี้นะครับได้เลขก็มี5 3 6นะครับก็มีอยู่6ก็คือ9ด้วยนะครับก็ใครที่เห็นเลขเมื่อกี้นะใครที่เห็นแตกต่างจากที่ผมหาให้เมื่อกี้ก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับเพราะผมก็เห็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางคลิปวิดีโอก็อาจจะเห็นแตกต่างจากที่ผมเห็นก็ได้นะครับก็ใครที่ ชื่นชอบคลิปวิดีโอของเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับก็อย่าลืม กดไลค์แชร์ไปเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับใครที่ติดตามมาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อให้คลิปต่อไปของผมเนี่ยไปถึงท่านด้วยนะครับและหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป นำโชคสำหรับผู้ชมทุกท่านนะครับ และพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบายครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับว่าเราจะไปที่ไหนต่อนะครับ